ขอข่าวสิงห์เจ้าท่าครับ สิงห์เจ้าท่าปิดดีลแล้วไม่ซื้อใครเข้ามาแล้วนะ
โอ้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังได้
คุณตู่
อันเนี้ยก็สอบถามมากับ ท่านที่สนิทกับโค้ชนะครับ
อือฮึ
ก็ แต่คงจะบอกไม่ได้ว่าใครก็ถามมาว่าเป็นไงบ้าง กับการที่
ครับ
ไปคุมท่าเรือประมาณสัก1 วีคละประมาณ1 วีคละเขาก็บอกว่าท่าเรือเนี่ยจะปรับรูปโฉมหลายอย่างไอ้
ครับ
ที่ผมบอกว่าเงื่อนไขเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะที่พี่โอ่งรับอ่ะว่าจะได้จัดตัว 100% เนี่ยเขารับได้หรือเปล่า
อืม
เขาก็บอกว่าท่าเรือรับได้
เออ อืม
ท่าเรือรับได้กับเงื่อนไข
อาๆๆๆ
ขอไม่ยุ่งกับการจัดตัวนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ท่าเรือรับได้ก็เลยได้ทำงานกันทีเนี้ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบท่าเรือนิดนึงเพราะว่า
อืม
พี่โอ่งเนี่ยมองว่าท่าเรือมีจุดอ่อนเรื่องเกมรับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
หลังคู่เนี่ยไม่น่าจะใช่ โจทย์ที่จะต้องตอบ ไม่ใช่จุดที่จะต้องแบบสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งฤดูกาล
อืมอืม อืมอืม
ท่าเรือเนี่ยเล่น 4-2-3-1 มาตลอดโค้ชทุกคนก็เล่นแผนนี้หมดคือเล่นเซนเตอร์คู่พี่โอ่งเนี่ยน่าจะเข้ามาเปลี่ยนให้เป็นเล่นเซนเตอร์3คนในระบบ
อืม ครับ อือฮึ
3-4-3
อือฮึ
ระบบ 3-4-3 เนี่ยผมก็ถามทำไมล่ะมันผิดวัฒนธรรมของท่าเรือนะ 3-4-3 มันจะได้เหรอเขาบอกว่า
อือฮึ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 
ท่าเรือเนี่ยที่มีเยอะเนี่ยคือกองหลัง กับ
จ้ะ
ปีก เยอะ กองหลังเยอะ กองหลังเนี่ยก็เป็นในกึ่งเซนเตอร์เพียบเลยเต็มไปหมดเขาบอกว่า 3คนที่จะมาเล่นเซนเตอร์เนี่ยอาจจะเป็น
อืมๆ
หนึ่งเลยเนี่ยเอเลียส
ครับ
จะเป็นกองหลังตัวสุดท้ายเป็น stopper เป็น sweeper
เออ
2ที่จะมาประกบเนี่ยก็คืออาจจะเป็นธนบูรณ์ อาจจะเป็นอดิศรพรหมรักษ์ที่อาจจะหายกลับมาหรือว่าดาบิดโรเชล่าก็ได้
โอ้แต่ถ้าเล่นอย่างงี้ธนบูรณ์ต้องมายืนตัวสุดท้ายเปล่าวะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่เพราะว่าตั้มคงไม่เล่นตัวชนตัวชนก็คงหนักไปสำหรับเขา
ปกติธนบูร ณ์เหรอ เออ เออๆใช่ไหม
ก็และอีกคนอีกฝั่งนึงก็คือ
อย่างงั้นเหรออันนี้ได้ยินมาว่าอย่างงั้นใช่ไหม
อันนี้เขาเล่ามาอย่างนั้นอีกฝั่งนึงก็อาจจะเป็น
เออ
อีกคนนึงอะวรวุฒินามเวศ แล้วก็โชแปงปาแปงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อะฮะ อ้อ
คู่แฝดเขาเล่นได้นี่ในตำแหน่งสต็อปอะ ใช่ป่ะล่ะก็อาจจะเป็นแบบ
ครับ
มีตัว ยืนตัวตรงกลางก็คือเอเลียสที่คอยเก็บลูกโด่งขนาบข้างด้วยเนี่ยแหละประมาณนี้ธนบูรณ์แล้วก็ พวกโชแปงปาแปงหรือว่า
อืม
วรวุฒินามเวศอะไรเงี้ยประมาณนี้นี่คือ part กองหลังในจินตนาการเขานะ
เออ
ส่วนวิงแบ็กก็เห็นแล้ว ว่าน่าจะเป็นวิลิปโรเลอร์หรือนิติพงษ์เสรานนท์ สลับกันลงหรือว่าสลับกันเล่นหรือว่าใครจะคนใดคนหนึ่งแล้วจะขยับไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ซ้ายเขาก็มีเควินโยมลำซึ่งผมว่ามันก็เป็นชุดที่ ค่อนข้าง
อืม
น่าสนใจนะเพิ่ม option ในเกมรับเข้าไปให้มันแบบดูเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อือฮึ
ส่วนตรงกลางโกซุนกีอาจจะเป็นตัว holding midfield ที่คอยแบบ
อือฮึอือฮึ
จัดการก่อนจะถึงเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ให้ศิวกรจากคูปศาสตร์หรือว่าตัวที่มีอื่นๆเนี่ย
เออถ้ามุกนี้ก็น่าสนใจ
มาลงการนรงการนลินอะไรเงี้ยหรือว่าซัวเรสที่จะมาเล่น
โอ้เยอะ <chuckles> นี่พูดรายชื่อมาเนี่ยเป็น2-3นาทีแล้วเนี่ยยังพูดไม่จบเลยเนี่ย
เต็มไปหมด แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะไม่เล่นแบบหน้าคู่ไงเพราะว่าเขาบอกว่าท่าเรือปีกเยอะปีกเนี่ยมีหลายแนวเลยปีกเลี้ยงกินตัวปีกเปิดบอลดีปีกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเนี่ยสองข้างแล้วก็จะมีหน้าเป้าแค่ตัวเดียวหน้าเป้าแน่นอนครับถ้ามีตัวเดียวคือเนลสันโพนิยา
เออ อืมอืม <chuckles> ครับผม
ก็ ผมก็เลยถามเขาว่าเอาแล้วอย่างนี้จะตัดใคร
อืม
ผมถามว่าแล้วอย่างนี้จะตัดใครเขาก็บอกว่าคือที่ลังเลเนี่ยอันหนึ่งเลยเนี่ยโรเชถามว่าลังเลก็แต่ลังเลได้ไหมก็ลังเลได้แต่โรเชถ้าสมมติว่าเล่นในระบบหลัก3เซนเตอร์แบ็กผมว่าเขามีประโยชน์เขาก็บอกผมว่าโรเช
อืม อืม
เล่นได้ในระบบ3เซนเตอร์แบ็ก แล้วก็ถ้าจะตัดจอห์นบาโจก็ต้องดูว่านูรูนบดินทร์ผาลาเนี่ยดีกว่าหรือเปล่า
ครับ อาครับโอ้ปวดหัวแทนว่ะ <giggles>
ถ้าดีกว่าแต่เขายึดโครงนี้เป็นหลักยึดโครงนี้เป็นหลักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
เออปวดหัวแทนปวดหัวแทน
ว่าจะเอาใครลงจะอะไรยังไงมีโมเดลก็ เดี๋ยวจะไปเก็บตัวต่างจังหวัด ไปซ้อมต่างจังหวัดเพราะว่าหลีกเลี่ยง
เออ จ้ะ
โอกาสการติด
อาๆๆๆโอเค
หลีกเลี่ยงโอกาสการติดเชื้อในกรุงเทพก็เลยอาจจะไปซ้อมต่างจังหวัดไปเก็บตัวที่จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่ากับเรื่องที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับกับสิ่งที่น่าสนใจในวงการฟุตบอลไทยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด
ครับ
Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับผ่านทางช่องทาง GOAT TV ช่องนี้นะครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายครับทั้งผ่านทาง playlist แล้วก็คลิปน่าสนใจอยู่ตรงมุมทั้งสองฝั่งนี้นะครับไปกดดูกันได้ฝากด้วยครับ